สวัสดีครับ ขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Wuthering Waves นะครับ ใน part นี้พามาชมข้อมูลตัวละคร Yinlin กันนะครับ ซึ่งข้อมูลในคลิปนี้จะอ้างอิงจาก closed beta รอบที่ 2 นะครับ ตอนที่ตู้ตัวละคร Yinlin เข้าอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ถ้าพร้อมจะไปรับชมแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้าน P2W TOPUP ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองนะครับ เติมผ่านเว็บไซต์ผ่านไลน์แล้วก็ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ ว่าข้อมูลตัวละครในคลิปนี้อาจจะไม่มี footage ของตัว Yinlin มากนักนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่มีอัปเดตตัวละครเข้าเซิร์ฟเวอร์ แต่ว่าจะพามาดูข้อมูลตัวละครกันในเว็บ database ต่างๆก่อนนะครับ อย่างแรกเลยสำหรับใครที่มี plan จะเล่นตัว Yinlin เป็นตัวหลักหรือว่าเป็นตัว sub DPS นะครับ ก็ให้ไปฟาร์มตัว Abomination Tarsus Core ก่อนเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเอาไว้ใช้อัพตัวละครให้กับตัวของ Yinlin นะครับ ก็สามารถไปตีบอส Abomination ได้ที่บริเวณด้านล่างของอาคารตรงนี้นะครับ สำหรับข้อมูลการโจมตีรูปแบบต่างๆของตัว Yinlin เนี่ยผมจะข้ามไปละกันนะครับ เนื่องจากว่าอยากจะเน้นข้อมูลการ rotation ตัวละครมากกว่านะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Outro Skill ของตัว Yinlin นะครับ จะทำให้ตัวละครถัดไปที่สลับเข้ามาแทนที่เนี่ยจะเพิ่ม damage Electro 20% แล้วก็เพิ่ม damage skill Resonance Liberation เพิ่มขึ้น 25%เป็นเวลา 14 วินาทีนะครับ นั่นเลยทำให้หลายๆ คนมองว่าตัว Yinlin จะเป็นตัว sub DPS ให้กับตัวคาคาโร่ได้นะครับ และส่งผลให้คนที่เล่น build Electro เนี่ยจะมีตัวทำ damage 2ตัวแล้วที่เป็นตัว 5 ดาวก็คือคาคาโร่แล้วก็ Yinlin นะครับ นอกจากนี้การโจมตีของ Yinlin จะมีการ mark เป้าหมายด้วยนะครับ ซึ่งจะได้มาจากการโจมตี 3 แบบก็คือโจมตีปกติ การใช้ skill ท่าไม้ตาย Resonance Liberation แล้วก็การใช้ Intro Skill นะครับ อีกหนึ่ง stat ที่สำคัญของตัว Yinlin ก็คือการใช้ Resonance Skill นะครับ โดยเมื่อตัว Yinlin ใช้ Resonance Skill แล้วนะครับ จะสามารถกด skill ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งมันจะเรียกสายฟ้าไปโจมตีเป้าหมายได้เพิ่มเติม รวมถึงมี passive ที่เพิ่มค่า Critical Rate 15%ด้วยเมื่อใช้ Resonance Skill นะครับ ซึ่ง passive crit rate 15%เนี่ยเทียบเท่ากับ Echo 4 ดาวที่อัพเลเวลประมาณ 20-25 ได้เลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ การใช้ Resonance Skill ครั้งที่ 2 ที่เป็นการเรียกสายฟ้านี่นะครับ ยังสามารถสร้าง damage ได้เพิ่มเติมกับเป้าหมายที่ติด mark ได้ด้วย รวมถึงจะเพิ่ม ATK ให้กับตัว Yinlin 10%ด้วยนะครับ ดังนั้นสรุปแล้วการใช้ Resonance Skill ของตัว Yinlin จะมีประมาณนี้นะครับ อันแรกก็คือ Passive เพิ่ม Critical Rate 15%เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ อันที่ 2 ก็คือถ้ากดใช้ skill อีกหนึ่งครั้งจะเรียกสายฟ้าฟาดออกไปเพิ่มเติม อันที่ 3 ก็คือถ้าเราเรียกสายฟ้าฟาดออกไปจากการกด skill ครั้งที่ 2 นะครับ จะสร้าง damage เพิ่มเติมแก่เป้าหมายที่ติด mark อยู่ แล้วก็จะเพิ่ม ATK ของ Yinlin ด้วย 10%นะครับ นอกจากนี้นะครับการโจมตีรูปแบบต่างๆของตัว Yinlin จะสามารถเก็บ Judgment Point ได้ด้วยนะครับ โดยเมื่อ Judgment Point เต็มแล้วนะครับ ถ้าเราใช้ Heavy Attack จะสร้าง damage Electro ใส่เป้าหมาย แล้วก็จะทำให้ mark เนี่ยเปลี่ยนเป็น mark ขั้นที่ 2 ก็คือเปลี่ยนจาก Sinner Mark เป็น Punishment Mark นะครับ โดยเป้าหมายตัวใดที่ติด mark ขั้นที่ 2 นะครับ จะโดน damage strike รัวๆเป็นธาตุ Electro นะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อเรามีการสลับตัวเอา Yinlin เข้ามาในสนามนะครับควรที่จะโจมตีด้วยสกิลต่างๆ เพื่อเก็บค่า Judgment Point ให้เต็มก่อนนะครับ แล้วก็กดโจมตีค้างเพื่อใช้ Heavy Attack เพื่อเปลี่ยน mark ขั้นที่ 1 เป็น mark ขั้นที่ 2 นะครับ เป้าหมายที่ติด mark ขั้นที่ 2 ก็จะโดน damage Electro ต่อเนื่องทุกๆ 1 วินาทีนะครับ และถ้าตัว Yinlin เนี่ยมี Concerto Energy เต็มแล้วก็สลับตัวออกไปใช้ตัวคาคาโร่ต่อนะครับ เนื่องจากว่า Outro Skill ของ Yinlin จะมีการ buff ท่า Electro แรงขึ้น แล้วก็ท่าไม้ตายแรงขึ้นนะครับ ซึ่ง buff Outro Skill ของตัว Yinlin อยู่แค่ 14 วินาทีเท่านั้นนะครับ ดังนั้นตัวคาคาโร่เนี่ยอาจจะต้องรีบเก็บเกจเพื่อใช้ท่าไม้ตายให้ไวๆหน่อยนะครับ หรืออาจจะลองหา Echo Cost 3ที่บวกค่า Energy Regen มาลองใช้ดูนะครับ ต่อมามาดูกลุ่มดาวที่สำคัญของตัว Yinlin กันนะครับ ซึ่งขั้นที่ 1 ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะทำให้สกิลเนี่ย damage แรงขึ้น 70%ทั้งสกิลขั้นที่ 1 แล้วก็สกิลขั้นที่ 2 เลยนะครับ แต่ถ้าใครมีงบเยอะก็ไปต่อขั้นที่ 4 เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อเป้าหมายโดนสายฟ้าฟาดจากการติดมาขั้นที่ 2 นะครับ จะมีการ buff เพิ่ม damage ให้กับตัวละครทั้งทีมทั้งหมด 20%เลยนะครับ ส่วนขั้น 5 กับขั้น 6 ถ้าเกิดไหวก็ไปต่อครับ เพราะว่าจะทำให้ตัว Yinlin เนี่ยโจมตีแรงขึ้นนะครับ ต่อมามาดูอาวุธของตัว Yinlin กันนะครับ โดย Yinlin จะใช้อาวุธเป็นสื่อเวทนะครับ ดังนั้นจะมี 2 ตัวเลือกนะครับ ก็คืออาวุธประจำตัวแล้วก็อาวุธ 5 ดาวจากตู้กาชาถาวรนะครับ โดย stat ตั้งต้นจากตู้กาชาอาวุธถาวรเนี่ยนะครับ Cosmic Ripple จะบวก ATK แล้วก็ ATK เปอร์เซ็นต์เป็น stat ตั้งต้นนะครับ เพิ่ม Energy Regen เร็วขึ้นก็คือสามารถใช้ท่าไม้ตายได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็โจมตีปกติเนี่ยจะตีแรงขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งถามว่าใช้ได้ไหมก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าจะดีที่สุดก็คือการใช้อาวุธประจำตัวของตัว Yinlin ก็คือ Sting Master stat ตั้งต้นจะบวกทั้ง ATK แล้วก็ Critical Rate นะครับ ซึ่งจะดีมากเพราะว่าเราสามารถหา Critical Rate ได้ 2 ส่วนและสำหรับตัว Yinlin ก็คือจากตัวของอาวุธ แล้วก็ตัวของ Passive ที่การใช้สกิลตัว E เนี่ยจะเพิ่ม Critical Rate 15%นะครับ และคุณสมบัติของ Sting Master ก็น่าสนใจด้วยนะครับ เมื่อมีการใช้สกิลจะเพิ่ม damage ของสกิลเหล่านั้น แล้วก็จะ buff เพิ่มพลังโจมตีให้ด้วยนะครับ และถ้าตัวละครที่ใส่ Sting Master ไม่ได้ถูกใช้งานอยู่หรือว่าไม่ได้อยู่ในสนามนะครับ จะมี buff เบื้องหลังซึ่งเพิ่ม ATK 12%ด้วยดีมากๆเลยนะครับ ดังนั้นสำหรับใครที่งบน้อยไม่ได้เติมเยอะนะครับ แล้วอยากเล่นตัว Yinlin เนี่ยอาจจะกดตู้กาชาตัวละครเอามาเล่นสักประมาณ C0 ถึง C1 นะครับ แล้วก็เอางบที่เหลือเนี่ยไปกดตู้กาชาอาวุธให้ได้มาสัก 1 ชิ้นนะครับ และเรื่องสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงก็คือตัว Yinlin เนี่ยสามารถเล่นเป็นตัว main DPS ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือสามารถเล่นได้นะครับ เนื่องจากว่าสกิลต่างๆเนี่ยมีการโจมตีด้วยสกิล Resonance เป็นหลักนะครับ ซึ่งจะมี passive ที่เพิ่มค่า Critical Rate ด้วย อาวุธประจำตัวก็มีเพิ่มค่า Critical Rate และอาวุธก็มี buff เพิ่มพลังโจมตีสกิลต่างๆ แล้วก็เพิ่ม Attack ด้วยนะครับทำให้ตัว Yinlin สามารถเล่นเป็นตัว main DPS ได้นะครับ และนอกจากนี้ถ้าเกิดใครเล่นคู่กับคาคาโร่นะครับควรทำคาคาโร่ปลดกลุ่มดาวขั้นที่ 4 ให้ได้นะครับ เนื่องจากว่าคาคาโร่จะมี Outro Skill ที่ buff damage ธาตุ Electro เพิ่มขึ้นกับทุกตัวละครในทีมนะครับ มันก็จะเป็นการเสริมให้กันและกันระหว่างคาคาโร่แล้วก็ Yinlin เลยนะครับ สมมติว่า Yinlin อยู่ในสนามนะครับสลับตัวใช้ Outro Skill เอาคาคาโร่เข้ามา damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับคาคาโร่ก็เก็บ Concerto ต่อแล้วก็กด Outro Skill จากการปลดขั้นที่ 4 เนี่ยก็จะ support ให้ Yinlin โจมตีแรงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นถ้าทำคาคาโร่4ดาวได้จะ buff ให้กันและกันได้เลยระหว่างคู่นี้นะครับ และถ้ามีตัวเวน่าที่เป็นตัว support buff damage อีกหนึ่งตัวก็จะเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับ สำหรับตัว Echo ของตัว Yinlin นะครับ ถ้าเกิดเราเล่นเป็นตัว DPS หลักก็ใช้เป็นตัว 5 Electro เลยนะครับ แล้วก็ใส่คอร์สเหมือนเดิมเลยก็คือ 4 3 3 1 1 นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะเล่น Yinlin เป็นตัว sub DPS นะครับ ก็อาจจะต้องไปใช้ตัวของ Echo Set Moonlit Cloud นะครับ เพื่อเอาไว้กด Auto Skill และ buff damage ให้กับตัวละครถัดไปตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ใครมีเวลาว่างๆนะครับไปสำรวจโลกแล้วก็เก็บเห็ดคอริออลัสด้วยนะครับ เพื่อเอาไว้อัพขั้นตัวละครตอนที่เรากดตู้กาชาได้ Yinlin มานะครับ Dim Forest จะอยู่บริเวณตอนล่างของห่วงหลงนะครับ แล้วก็ตัวเห็ดอันนี้จะขึ้นอยู่ตามต้นไม้นะครับ เหลืออีกหนึ่งทางเลือกก็คือซื้อเห็ดจากร้านค้าในเมืองจินโจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำข้อมูลเบื้องต้นของตัวละคร Yinlin นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ